หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาคสองเล่มที่สี่ตอนที่385นี่คืออุบายอันชั่วร้าย หมิงหลันสือย่อมทราบว่านี่เป็นแผนการของฟ่านเสียน แต่มันไม่เข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง ไฉนกระทำเรื่องไร้ยางอายถึงเพียงนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับทัพม้าที่น่ากลัวขนาดนี้หมิงหลันสือไม่คิดปะทะแตกหักเป็นเหตุให้ตายเปล่า แต่เศษกระจกทั่วพื้นดินสร้างความโกรธแค้นแก่มันขึ้นมา เราจะขึ้นมหานครไปฟ้องร้อง หมิงหลันสือขู่คำรามออกมาเชิญตามสะดวกเราขอตัวก่อน จิงเคอกล่าวเสียงเย็นชานำขบวนจากไป ก่อนไปยังไม่ลืมขนย้ายหินเคียวอันหนักอึ้งกลับขึ้นรถไป ก่อนหน้านี้ตระกูลหมิงชุบเลี้ยงโจรสลัด สมคบคิดกับทัพเรือเจียวโจวปล้นเรือบรรทุกสินค้าบนทะเลตงไห่ ไม่ทราบทำร้ายชีวิตผู้คนเท่าใดปล้นชิงสินค้าท้องพระคลังไปเพียงไหน ตอนนี้ฟ่านเสียนลงมือบนบก ทั้งไม่ทำร้ายคนของตระกูลหมิง ไม่แย่งชิงสินค้าของท่านเพียงแต่ทุบทำลายให้หมดสิ้น กงเกวียนกงกรรม เวียนสนองไม่พลาด แต่ว่าเรื่องราวยังไม่ยุติ หงสังชิงในเครื่องแบบขุนนางเดินลงจากเขามาถึงข้างกายหมิงหลันสือทักทายว่า หมิงเส้าแหย่สบายดีเหรอหมิงหลันสือตอนนี้กลายเป็นชาด้านถึงแม้พบเห็นคนสนิทของฟ่านเสียนก็ไม่สุขเหนือความคาดหมายเพียงไม่ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามคิดกล่าวอันใดกับตนจึงกล่าวว่าใต้เท้าหงฉังชิงกล่าวว่าข้าพเจ้ามีชื่อเดิมว่าชิงว่าเอ๋อความจริงเป็นพี่น้องบนเกาะร้างนั่น มันยื่นหน้าถึงข้างหูหมิงหลันสือข่มกรามกล่าวว่ากระจกที่ไม่มีราคาเหล่านี้เป็นเราขุนนางทุบทำลายเข้ากับเบิ้งจื้อเคอและฮัวลันเจีย หมายถึง พี่ชายกับพี่สาวเนาะ รวมทั้งพี่น้องอีกหลายร้อยชีวิตบนเกาะท่านคงไม่ลืมเลือนฮัวลันเจียกระมังนั่นเป็นอนุภรรยาคนโปรดของท่านในเสียงหัวเราะ <laughs> หงช้างชิงจากไปอย่างผ่าเผยทอดทิ้งหมิงหลันสือแตกตื่นตลาดกับที่มันเหม่อมองสองมือของตนเองคล้ายกับตอนนี้ค่อยนึกออกว่ามือคู่นี้เคยปลิดชีวิตของหญิงสาวที่หลงรักมันนางหนึ่ง เมื่อข่าวคราวถูกส่งมาถึงสวนอุทยานหมิงหมิงชิงตามือสั่นสะท้านปล่อยให้จานเครื่องชั้นดีในมือตกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ว่ามันไม่เจ็บปวดแต่อย่างใด ไม่เจ็บปวดใจแต่อย่างใด หนึ่งเพราะเสียงกระจกแตกแหลกละเอียดสร้างความเจ็บปวดใจแก่มันมากพอแล้ว ผู้นำตระกูลหมิงท่านนี้พลันพบว่าหัวใจของตนเองก็แตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเช่นกัน ฟ้องร้องหรือต่อให้ฟ้องร้องถึงหน้าพระพักตร์ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว มันคิดหาผู้ใดฟ้องร้องให้กับมันเหรอ ฟ่านเสียนรั้งอยู่ในเขตอิงโจวครึ่งเดือนรอจนหวังชีเหนียนเดินทางมาถึงค่อยโดยสารรถม้าเดินทางต่อไปยังเมืองหางโจวสำนักตรวจสอบส่งข่าวมาตั้งแต่แรกฟ่านเสียนทั้งขบขันทั้งสาแก่ใจ เมื่อปีก่อนตอนอยู่ที่แดนเจียงหนันแม้สามารถเรียกลมเรียกฝนแต่มักถูกจิ้งจอกเฒ่าชราเช่นหมิงชิงตาลากถ่วงไว้ ยามนี้มหานครคืนสู่ความสงบ ตนเองสามารถจัดการกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเต็มที่นับเป็นเรื่องสาสมใจยิ่ง มันเพียงมอบแนวทางให้โดยคร่าวๆ ด้านรายละเอียดให้ผู้คนระดับล่างดำเนินการ บันทึกไม่ถึงว่า หงสังชิงยังไม่ลืมโศกนาฏกรรมบนเกาะร้างไม่ยอมให้ตระกูลหมิงตายอย่างสะดวกสบาย หากคิดแล่เนื้อเถื่อนหนังฝ่ายตรงข้ามทีละชิ้น ฟ่านเสียนกล่าวกับหวังชีเหนียนว่าถ่ายทอดคำสั่งถึงเด็กทั้งหลายอย่าได้ห่วงแต่เล่นถึงเวลาแล้ว หวังชีเหนียนรั้งอยู่ในมหานครเกือบ1 เดือน เพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวในวังยามนี้กล่าวว่าผ่านไปอีก2 วันจางกงจู่กับไทจือคงไม่สนใจความเป็นความตายของตระกูลหมิงอีก ต้องชิงลงมือก่อนที่ตระกูลหมิงจะรู้สึกตัว ฟ่านเสียนผงกศีรษะกล่าวว่า ตอนนี้ตระกูลหมิงยังเข้าใจว่าข้าพเจ้ายังจะลากถ่วงต่อไป ข้าพเจ้าจะลงมือโดยที่พวกมันไม่ทันตั้งตัว มันเลิกม่านหน้าต่างรถมองดูทางหลวงแดนเจียงหนันที่ถดถอยไปด้านหลังอดครวญเพลงออกมามิได้ หวังชีเหนียนในด้านข้างรับฟังบทเพลงในท่วงทำนองที่ประหลาดพิกลต้องกล่าวว่าใต้เท้าไฉนยินดีถึงเพียงนี้ล่ะ ฟ่านเสียนหัวเราะ <laughs> กล่าวว่าอัดอั้นมาแรมปี ในที่สุดสามารถลงมืออย่างเต็มที่ไม่ยินดีก็ยากเย็นยิ่ง ขณะที่รถม้าของใต้เท้าผู้แทนพระองค์แล่นไปยังเมืองหางโจวอย่างเชื่องช้า ผู้คนในเมืองชูโจวต่างมีความคิดอ่าน ผู้บัญชาการทหารเสวียงซิงพอได้รับจดหมายลายมือของฟ่านเสียนก็นั่งจับเจ่าในห้องหนังสือ ผู้ช่วยขุนนางซ้ายขวาของมันก็เห็นเนื้อหาในจดหมายพลอยตะลึงลานเช่นกัน ดูไปคล้ายรูปสลักจากศิลาสามรูป เสวียงชิงออกจากมหานครก่อนมาถึงเมืองซูโจว20 กว่าวันแล้ว จึงทราบเรื่องตระกูลหมิงประสบการณ์ขาดทุน ทุกยามนี้ได้รับจดหมายจากฟ่านเสียน บอกให้ตนเองตระเตรียมตัว ดังนั้นขบคิดไม่เข้าใจว่าฟ่านเสียนคิดทำอย่างไร เสวียงชิงจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิด หากว่าฟ่านเสียนสามารถฮุบตระกูลหมิงจริงๆ มันที่เป็นคนสนิทของฮ่องเต้ย่อมต้องประสานเสริม แต่ปัญหาอยู่ที่มันนึกกริ่งเกรงต่อเชื้อพระวงศ์ที่หนุนหลังตระกูลหมิง ยามใดที่ในมหานครไม่มีแนวโน้มที่เด่นชัด มันยังไม่กล้าชิงลงมือ สุแหย่ซ้ายขวาเสนอว่าไม่เช่นนั้นพวกเราจะเฝ้าดูเช่นเดียวกับปีก่อนละ เสวียงชิงตาทอประกายวูบกล่าวว่าดูย่อมต้องดูต่อไป แต่อย่าได้เอาแต่ดู ฟ่านเสียนเพียงเป็นผู้แทนพระองค์เส้นทางเจียงหนัน ต่อให้มีวิธีขับไล่มิงชิงตาไป ก็ต้องคำนึงถึงจิตใจของชาวเจียงหนาน สุดท้ายมันกล่าวว่าสั่งเคลื่อนกำลังจับตาดูสวนอุทยานหมิงกับกำลังส่วนตัวของตระกูลหมิงไว้ หากว่าฟ่านเสียนไม่มีหนทางพวกเราจะเฝ้าดูต่อไป หากว่าฟ่านเสียนกระทำสำเร็จพวกเราจะช่วยเหลือมันกลืนกินคนเหล่านั้น ที่ปรึกษาซ้ายขวากล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าใต้เท้าหากเคลื่อนกำลังฆ่าคนทุกคนในวังร่วงรู้จะเป็นปัญหาใหญ่โตแล้วเสวียงชิงกวัดแกว่งแสดงจดหมายที่ฟ่านเสียนส่งมากล่าวเสียงราบเรียบว่ามันเมื่อกล้ากระทำคงต้องประเมินสถานการณ์ในมหานครแล้วใต้เท้าผู้แทนพระองค์คนนี้ไม่ใช่ตัวโง่งมที่เขียนจดหมายถึงเราแสดงว่าคิดแบ่งปันความดีความชอบแก่เราหากต้องการความดีความชอบส่วนตัวก็ต้องออกแรงแข่งขัน แต่แล้วยามนั้นบังเกิดเสียงเคาะประตูเร่งร้อนที่ปรึกษาผู้หนึ่งรุดไปเปิดประตูเห็นขุนนางสังกัดเส้นทางเจียงหนันผู้หนึ่งรีบรุดเข้ามาไม่ทันน้อมคำนับต่อเสวียงชิงก็รายงานว่าใต้เท้าจงตู่ท่านผู้บัญชาการตระกูลหมิงเกิดเรื่องแล้ว เสวียงชิงใจหายว่าพรุ่นคิดว่าฟ่านเสียนลงมือรวดเร็วนักปากกล่าวว่าบอกรายละเอียดมาขุนนางนั้นกลืนน้ำลายคำหนึ่งกล่าวว่าก่อนเที่ยงวันนี้ที่ว่าการกิจการขนส่งท้องพระคลังเข้าสวนอุทยานหมิงทวงหนี้รายหนึ่งดูเหมือนเป็นบัญชีของกระจกเงิน เสวียงชิงร่วงรู้เบื้องหลังว่ากระจกเงินเที่ยวนั้นเป็นฝีมือของฟ่านเสียนจึงกล่าวแล้วจะเป็นไรตระกูลหมิงเมื่อสั่งซื้อสินค้าย่อมต้องจ่ายเงินให้คำพูดนี้แสดงว่าปกป้องฟ่านเสียนขุนนางนั้นกวาดมองใต้เท้าจงตู่แป๊บหนึ่งกล่าวว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่เงินก้อนนี้ฟังว่าตระกูลหมิงเกิดปัญหาเงินทุนหมุนเวียน ร้านค้าเงินที่ปล่อยกู้ให้กับตระกูลหมิงล้วนไปทวงหนี้แล้ว เสวียงชิงผุดลุกขึ้นตระกูลหมิงดำรงคงอยู่ในแดนเจียงหนานนับร้อยปีผู้ที่กล้าไปทวงหนี้มีไม่กี่คนหนึ่งในนั้นตระกูลหมิงมีหนึ่งนั้นตระกูลหมิงมีทรัพย์สินมากมายสองไม่มีร้านค้าเงินใดกล้าทวงเงินตระกูลหมิง วันนี้จะไหนเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือว่าตระกูลหมิงถูกฟ่านเสียนบีบคั้นเข้าตาจนแล้วเหรอเสวียงชิงขมวดคิ้วมันล่วงรู้พระทัยของฮ่องเต้ตระกูลหมิงต้องอยู่ในความควบคุมของราชสำนัก แต่ว่าตระกูลหมิงไม่อาจวุ่นวาย ยามใดที่ตระกูลหมิงล้มละลายอย่าว่าแต่หลายหมื่นชีวิตในตระกูลหมิงแม้แต่ชาวเจียงหนันที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยจะทำอย่างไรเสวียงชิงถามว่าร้านค้าเงินสันติสุขเข้าไปด้วยหรือไม่ได้ไปขอรับเสวียงชิงพอฟังว่าร้านค้าเงินสันติสุขที่เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของตระกูลไม่ได้เข้าร่วมกับเรื่องนี้ค่อยคลายใจลงออกคำสั่งว่า บอกต่อคนเหล่านั้นว่าราชสำนักไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างตระกูลหมิงกับเหล่าร้านค้าเงิน แต่ว่าตระกูลหมิงไม่อาจล้มลง มันกับฟ่านเสียนต่างล่วงรู้พระทัยของฮ่องเต้ ครั้งนี้ต้องฮุบกลืนตระกูลหมิงลงไปแต่ไม่อาจกลืนกินอย่างมูมมาม ทั้งไม่อาจสร้างความเสียหายแก่ตระกูลหมิงเกินไป จนกระทบถึงความมั่นคงของแดนเจียงหนัน ดังนั้นมันไม่เบิ่งตาดูตระกูลหมิงล้มลง ประมุขตระกูลหมิงหมิงชิงตาถือถ้วยชาที่ยังอุ่นอยู่ จิบชาทีละคำ คร้านที่จะเหลือบแลตัวแทนของร้านค้าเงินซึ่งนั่งอยู่เบื้องล่างแม้สักแป๊บเดียว ถึงแม้ในนามแล้วพวกมันเป็นเจ้าหนี้ก็ตาม เถ้าแก่ร้านค้าเงินเหล่านั้นไม่มีลักษณะของคนทวงหนี้หากนั่งอย่างสงบเสงี่ยม เมื่อช้อนตามองดูประมุขตระกูลหมิงดวงตากลับทอแววหวาดกลัวอยู่บ้าง เถ้าแก่ร้านค้าเงินเหล่านี้รู้ว่าตนเองเป็นมดก็เพียงประมุขตระกูลหมิงยื่นมือออก ก็สามารถบีบเค้นพวกมันจนตาย แต่วันนี้พวกมันไม่อาจไม่มา เนื่องเพราะรอบปีนี้ตระกูลหมิงมีสภาพง่อนแง่น สร้างความหวั่นวิตกแก่มันบวกกับมีคนยุแย่ วันนี้จึงมาชุมนุมอยู่ในห้องโถงของตระกูลหมิง พวกมันเป็นนายทุนถึงแม้เป็นจำนวนเงินไม่มาก แต่ยังเป็นนายทุน นายทุนไม่อาจรับความเสียหายได้ โดยเฉพาะรอบเดือนนี้ ทุกผู้คนทราบว่าสำนักตรวจสอบเร่งมือโจมตีตระกูลหมิงสร้างความสูญเสียแก่ตระกูลหมิง โดยเฉพาะกระจกเงินชุดนั้น เช้าวันนี้กิจการขนส่งของท้องพระคลังถึงกับมาทวงหนี้เป็นเหตุให้พวกมันไม่อาจนิ่งเฉยอีกต่อไป เถ้าแก่ร้านค้าเงินกล่าวอย่างนอบน้อมว่าหมิงเล่าแหย่ตระกูลหมิงเป็นผู้นำทางการค้าแดนเจียงหนันมานับร้อยปี หากบอกว่าไม่สามารถชำระหนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ยอมเชื่อ แต่ว่าระหว่างนี้ในท้องตลาดมีข่าวลือปลิวว่อนจึงต้องมาขอให้เล่าแหย่จือให้ความมั่นใจแก่พวกเราด้วยหมิงชิงตาขมวดคิ้วในความรังเกียจฝูงมดเหล่านี้ปกติต่อให้คุกเข่าอยู่หน้าประตูตนเองก็ยังคร้านที่จะเหลือบแล ตอนนี้กลับเข้ามาทวงหนี้หมิงเหลาแย่จือไม่เหลือบแส ไม่แยแสเหลือบแลเถ้าแก่ร้านค้าเงินเหล่านี้ ต่อให้ยอมนี้ตระกูล แต่ ต่อให้ตอนนี้ตระกูลหมิงขาดเงินทุนหมุนเวียนยังชำระหนี้ให้กับคนเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย มันเพียงใช้หางตาชำเลืองมองเถ้าแก่ที่นั่งสงบอยู่แถวหลังสุดผู้นั้น เถ้าแก่ผู้นี้เป็นเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ที่ด้านหลังมันยืนมาด้วยชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาผู้หนึ่ง ร้านค้าเงินพาณิชย์ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามใดอยู่ในแดนเจียงหนันดังนั้นมันนั่งอยู่แถวหลังสุด แต่หมิงชิงตาบังเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้น วันนี้ร้านค้าเงินพาณิชย์เข้ามาร่วมวงด้วยหรือ มันไม่มีอารมณ์สนทนากับเถ้าแก่ร้านค้าเงินเหล่านี้จึงยกถ้วยชาขึ้นส่งแขก บอกให้คนเหล่านี้ไปรับเงินที่ห้องหนังสือเงิน10 กว่าหมื่นตำลึงนี้ตระกูลหมิงยังไม่เห็นอยู่ในสายตา เถ้าแก่ร้านค้าเงินทั้งหลายมาเกิดความยินดีจากนั้นเกิดความตื่นตระหนกก่อนอื่นได้รับเงินคืนแล้วแม้สูญเสียดอกเบี้ยที่สมควรได้ก็ตามแต่ที่ตื่นตระหนกก็คือดูจากความภูมิฐานของตระกูลหมิงถือหรือว่าข่าวที่ตนเองได้รับมามีปัญหาหรือเถ้าแก่ร้านค้าเงินทั้งหลายล่าถอยออกไปหมิงชิงตาค่อยเลี้ยวมองเถ้าแก่ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวนั้นถามเบาๆว่าเราทราบว่าพวกมันถูกท่านยุยงมาเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่โต้แย้งอันใดหมิงชิงตาขมวดคิ้วกล่าวว่าบอกมาเถอะท่านต้องการอะไรเหรอนับตั้งแต่ตระกูลหมิงร่วมงานกับร้านค้าเงินพาณิชย์หมิงชิงตาทราบแน่แก่ใจว่าเถ้าแก่ร้านค้าเงินซึ่งไม่มีชื่อเสียงเรียงนามผู้นี้ต้องเป็นบุคคลอันร้ายกาจยามนี้ขับไล่ปลาเล็กปลาน้อยไปแล้ว ทั้งสองสามารถสนทนากันอย่างตรงๆหมิงชิงตาทราบว่าตระกูลหมิงกู้ยืมเงินจากร้านค้าเงินพาณิชย์เท่าใดหากว่าร้านค้าเงินพาณิชย์เข้าร่วมขบวนทวงหนี้ตระกูลหมิงคงได้แต่ขายที่นาบ้านขายบ้านขายช่องออกไปฝ่ายตรงข้ามเมื่อนั่งเงียบงันจนถึงบัดนี้ย่อมไม่ต้องการเห็นตระกูลหมิงอับอายขายหน้าหากมีคำร้องขออย่างอื่นอาศัยใบกู้ยืมที่อยู่ในมือร้านค้าเงินพาณิชย์ก็มีคุณสมบัติในการหยิบฉวยอันใดจากตระกูลหมิง เถ้าแก่นั้นยิ้มพลางกล่าวว่าหมิงเหล่าหยายจือตงเจียของเรา ตงเจียหมายถึงนายจ้างนะนายจ้างของเราต้องการร่วมงานกับท่านหมิงชิงตาหยีตาลงการร่วมงานระหว่างร้านค้าเงินกับพ่อค้าใหญ่เป็นการร่วมงานเยี่ยงไรมันหลับตาครุ่นคิดชั่วขณะจึงกล่าวว่าไม่ได้นะเถ้าแก่นั้นคล้ายนึกไม่ถึงว่าตระกูลหมิงจะปฏิเสธตรงๆเช่นนี้หลังจากงงงันวูบหนึ่งก็ยิ้มออกมากล่าวว่า ไม่ได้ก็ต้องได้ หมิงชิงตาลืมตาขึ้นใช้สายตาที่เหยียดหยามมองดูฝ่ายตรงข้ามกล่าวเสียงเย็นชาท่านคิดข่มขู่เราหรือเถ้าแก่นั้นกล่าวเสียงอ่อนโยนว่ามิกล้าเพียงแต่ขอร้อง หมิงชิงตานิ่งครุ่นคิดมันไม่ได้ถามว่าฝ่ายตรงข้ามอาศัยอะไรข่มขู่ตนเองรอบปีมานี้ตระกูลหมิงกู้ยืมเงินจากร้านค้าเงินพาณิชย์ไม่น้อยแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามมีน้ำหนักในการกล่าววาจาเถ้าแก่นั้นกล่าวเสียงเนิบนาบว่าในฐานะพ่อค้ากล่าววาจาพ่อค้าด้วยสถานการณ์ตอนนี้หมิงเหลาแย่ก็ทราบว่าหากร้านค้าเงินเราถือใบกู้ยืมเงินมาขอรับเงินตระกูลหมิงจะไม่มีเงินทุนหมุนเวียนอีกต่อไปท่านอาศัยอะไรชำระค่าสินค้าของท้องพระคลังหากว่าแต่เท้าเสี่ยวฟ่านไม่ได้รับเงินจากท่านก็สามารถตัดสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของท่านหมิงชิงตานิ่งเงียบงันไปทราบว่าฝ่ายตรงข้ามจี้ใส่จุดสำคัญของตนเองปัญหาของตระกูลหมิงตอนนี้ก็คือเงินทุนหมุนเวียนใกล้แห้งขอดแล้ว แต่หมิงชิงตายังไม่แตกตื่นลนลานหากกล่าวว่า ใบกู้ยืมเขียนไว้อย่างชัดแจ้งเมื่อยังไม่ถึงเวลาพวกท่านอย่าคิดหมายได้เงินคืนแม้สักตำลึงเดียวเถ้าแก่นั้นยิ้มพลางกล่าวว่าผู้ใดว่าไม่ได้คืนในสัญญาเขียนไว้ว่าหากร้านค้าเงินยอมตัดขาดทุนท่านต้องคืนเงินให้ภายใน5 วันคดีความนี้ต่อให้ฟ้องร้องถึงมหานครเรายังเป็นฝ่ายชนะท่านยังคงต้องชดใช้เงินมาหมิงชิงตาผุดลุกขึ้นสีหน้าทอแววเหลือเชื่อร้องเบาๆว่าท่านเสียสติแล้วท่านต้องเสียหายถึง3 ส่วนเถ้าแก่นั้นกล่าวด้วยสีหน้าเป็นปกติว่าหากว่าไม่สามารถร่วมงานต่อให้ต้องเสียหายถึง3 ส่วนร้านค้าเงินเรายังขอให้ท่านชำระเงินก่อนกำหนดหมิงชิงตาจับจ้องมองมันอย่างเย็นชาคล้ายคิดวิเคราะห์ว่าฝ่ายตรงข้ามใช่เป็นคนเสียสติหรือไม่ปากกล่าวว่าหากว่ากระทำเช่นนี้จริงตระกูลหมิงเราอย่างมากขายบ้านช่องขายนาขายที่นาชดใช้ให้แต่ว่าร้านค้าเงินพาณิชย์ของท่านได้รับความเสียหายอย่างมาก เถ้าแก่นั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนว่านี่เป็นการยืนยันความตั้งใจและความจริงใจของฝ่ายเราตงเจียเราเปิดร้านค้าเงินแต่ให้ความสนใจต่อธุรกิจของรัฐท่านต้องการร่วมงานกับผู้ยิ่งใหญ่เช่นท่านหมิงชิงตาทรุดนั่งลงอย่างช้าๆในที่สุดเข้าใจแล้วที่แท้ตงเจียของร้านค้าเงินเตรียมการตั้งแต่ปีก่อนคิดอาศัยความสัมพันธ์ในการกู้ยืมเงินเข้าร่วมกับการค้าของตระกูลหมิงหมากตานี้วางไว้นานเกินไปแล้วหมิงชิงตาถามว่าตงเจียของท่านเป็นใคร เมื่อถึงวันที่บรรลุข้อตกลงตงเจียเราจะมากราบขอบคุณหมิงเหลาแหย่ด้วยตัวเองหมิงชิงตากลับคืนสู่ความสงบเยือกเย็นกล่าวว่าหากว่าเราไม่ตอบตกลงจะทำอย่างไรเป็นกรณีฟ้องร้องก็ฟ้องร้องไปตระกูลหมิงเรายินดีน้อมสนองแต่เงินจำนวนนี้สามารถลากถ่วงไปสัก6 เดือนถึง1 ปี เถ้าแก่นั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าสามารถลากถ่วงจริงหรือที่ว่าฟ้องร้องถึงหน้าพระพักตร์เพียงเป็นเรื่องล้อเล่นตามกฎหมายรัฐชิ่งคดีความของเอกชนกู้หนี้ยืมสินอย่างมากฟ้องร้องถึงที่ว่าการเส้นทางเจียงหนานฟ้องร้องถึงเบื้องหน้าเสวียงชิงใต้เท้าเสวียงท่านคิดกระทำเช่นนี้จริงๆหรือหมิงชิงตาย่อมไม่ทำเช่นนี้ราชสำนักจ้องเขมือบตระกูลหมิงมาแรมปีหากเกิดคดีฟ้องร้องต้องมีวิธีจัดการกับตนเองจนตายคิดไม่ถึงร้านค้าเงินพาณิชย์นึกคำนวณทางถอยทุกสายไว้แล้วมองภาพข้อพิพาทระหว่างราชสำนักชิ่งกับพ่อค้าคหบดีจนกระจ่างมือของหมิงชิงตาสั่นละลิกขึ้นมาจับจ้องมองเถ้าแก่เบื้องหน้ารอบร้องในใจนี่เป็นแผนอุบายประการหนึ่งหลังจากเงียบงันนิ่งนานหมิงชิงตาค่อยกล่าวเสียงอ่อนล้าว่าตงเจียท่านคิดร่วมงานกับเราอย่างไร บ่าวเถ้าแก่นั้นกล่าวอย่างรวบรัดชัดเจนว่าชำระหนี้ด้วยการโอนหุ้น จบตอนครับขอบคุณครับ